โรงพยาบาลแม่สอดบูรณาการร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดเร่งฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวในกลุ่มเสี่ยงหลังมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 เข็มที่ 2 แอสตราเซเนกาที่ชุมชนประชารักษ์ค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีมอบหมายหน้าที่ให้นายไกรสรกิจการรองนายกเทศมนตรีพร้อมเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ให้กำลังใจและตรวจเยี่ยมผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังมีการแพร่ระบาดอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดขณะนี้ในวันนี้ทางทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ออกเร่งฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 เข็มที่ 2 แอสตราเซเนกาให้กับผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวและประชาชนทั่วไปและทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นจะออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 2 ให้กับผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวและประชาชนทั่วไปในวันที่ 3 กันยายนเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ ที่ทำการชุมชน2แคว1วันที่ 15 กันยายนเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ที่วัดมณีไพรสนเวลา 13 น.ถึง 16 น.30 น.ที่วัดอรัญญเขตและวันที่ 20 กันยายนเวลา 13 น.ถึง 16 น.30 น.ณ ที่อาคารการเคหะชุมชนอิสลามเขตเทศบาลนครแม่สอดจึงฝากประชาสัมพันธ์มาให้ได้รับทราบโดยทั่วกัน